หลายประเทศในยุโรปเลือกที่จะออกคำเตือนต่อบุคคลซึ่งต้องเดินทางเข้าสหรัฐ โดยที่ให้ระวังการเลือกปฏิบัติ การระมัดระวังในการเลือกปฏิบัติในที่นี้ก็ไม่ใช่เฉพาะการเลือกปฏิบัติในประเด็นซึ่งเกี่ยวกับการแสดงทัศนคติทางการเมือง ในสื่อสังคมออนไลน์ ซึ่งอันนี้น่าเป็นห่วง ถ้าเกิดเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองของสหรัฐเนี่ยจะใช้วิธีการในการกลั่นแกล้งคนซึ่งเดินทางเข้าที่มีเอกสารเดินทางอยู่แล้ว ยกตัวอย่างชาวยุโรป ถ้าถือหนังสือเดินทางของประเทศซึ่งเป็นสมาชิกของ EU ปกติแล้วในเวลาลงทะเบียนออนไลน์เนี่ย Electronic Authorization เนี่ยได้เลยนะฮะ คล้ายๆกับเวลาที่คนไทยเนี่ยเดินทางเข้าเกาหลีใต้เนี่ยก็มีระบบออนไลน์ลงทะเบียน KTA ชาวยุโรปเวลาเดินทางเข้าสหรัฐเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะครับมีระบบลงทะเบียนในเว็บไซต์แล้วก็จะได้ authorization ทางอีเมลนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยแคนาดาเขาออกแบบกลไกนั้นให้กับคนไทยนะฮะที่ต้องการบินเข้าแคนาดา แต่ว่านิดนึงคือสำหรับคนซึ่งสนใจเรื่องนี้จริงๆ ผมจะอธิบายว่า electronic authorization เนี่ย ตามกฎหมายในประเทศนั้นๆเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าคุณมีสิทธิ์ในการเดินทางเข้านะฮะตามกฎหมายในแทบจะทุกประเทศรวมทั้งในไทยเนี่ยก็คือว่าเวลาคุณเดินทางไปถึงเขามีสิทธิ์ส่งคุณกลับได้โดยทันที อย่างเช่นกรณีจอชัววองอ่ะที่เขาจะมางาน เสวนาในไทยใช่ไหมฮะ ก็ เจ้าหน้าที่ไทยก็ส่งกลับโดยทันทีนะส่งกลับโดยทันทีเนี่ยสามารถทำได้สำหรับทุกประเทศต่อให้ไม่ได้ทำอะไรผิด นะสามารถทำได้เป็นนโยบาย คราวนี้ไอการส่งกลับโดยทันทีไม่ได้น่ากังวลนะฮะไอ้ นั่นไม่ใช่สิ่งที่เขากลัวกัน สิ่งที่เขากลัวกันก็คือณเวลานี้เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองของสหรัฐเนี่ยจะใช้วิธีการกลั่นแกล้งผู้ซึ่งเดินทางเข้า แล้วก็กักบริเวณไว้เป็นระยะเวลาสัปดาห์ถึง2สัปดาห์ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องซึ่งเพิ่งเกิดขึ้น ในหลายกรณีเหมือนกันนะฮะที่ผมได้แชร์ไปในโซเชียลมีเดียเนี่ย ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาก็มีทั้งกรณีของผู้หญิงสุภาพสตรีชาวแคนาดา ซึ่ง ดูชัดเจนเลยคือไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรเลย เป็นชาวแคนาดาพยายามเดินทางเข้าสหรัฐเนี่ยมันไม่มีเหตุผลที่ เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองของสหรัฐเนี่ยจะกักบริเวณผู้หญิงแคนาดาคนหนึ่ง ไว้เป็นเวลา 12 วันนะฮะ แล้ว ผู้หญิงคนนี้เธอถูกกักตัวไว้ 12 วัน แล้วก็หลังจาก ที่เธอได้รับการปล่อยตัวแล้วก็ส่งกลับแคนาดา ซึ่งนั่นคือสิ่งที่ควรจะทำตั้งแต่แรก ถ้าเกิดตม.ไม่ให้เข้าเนี่ย เขาต้องส่งตัวกลับนะฮะ แต่ว่าเขาก็ใช้สิทธิ์เต็มที่ก็คือจะกักก็กัก แล้วก็ผู้หญิงคนนี้เขาก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ ใช้ชีวิตอยู่ในห้องกักตัวในแบบที่ ผมไม่ต้องดึงข่าวขึ้นมาให้ดูกันละกัน เพราะว่า ผมแชร์ไป 2-3 รอบละเมื่อวันซืนแล้วก็เมื่อวาน ท่านผู้ชมก็ย้อนกลับไปในโซเชียลของผมได้แล้วก็ดึงขึ้นมานะฮะ แต่ผมจะเล่าต่อว่าผู้หญิงคนนี้เขาเป็นผู้หญิงชาวแคนาดา แล้วก็หน้าตาดูยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่ได้มีพิษมีภัย ไม่ได้ขนยาเสพติดเข้าไปค้าขาย แล้วก็ตม.ของสหรัฐกักตัวไว้ 12 วัน กักตัวไว้ 12 วัน แล้วก็อาหารการกินก็ไม่ได้ดีอะไรนะฮะเปรียบเสมือนอาหารการกินเทียบเท่าในเรือนจำแต่ในที่สุดเธอได้กลับแคนาดาก็คือถูกส่งตัวกลับ แล้วก็อีก story หนึ่งซึ่งก่อนหน้านี้ซึ่งผมเคยนำมาเล่าให้ฟังรายงานโดยสื่อของเยอรมัน Deutsche Welle DW เยอรมันก็คือว่า มีคนเยอรมันซึ่งเข้าไปในสหรัฐ แล้วก็ดันขับรถข้ามไปที่เม็กซิโก แล้วก็ขับรถกลับ พอขับรถกลับแล้วก็มีพิรุธ เจ้าหน้าที่ก็เลยกักตัวไว้ประมาณ 2 อาทิตย์ คราวนี้คำเตือนในหลายประเทศในยุโรปตอนนี้ก็คือว่าต่อให้คุณมี Electronic Authorization ทางอีเมลแล้วก็ตามเนี่ยไม่ได้แปลว่าเจ้าหน้าที่เขาจะปล่อยให้คุณเข้า คือนั่นคือคำเตือนก็คือว่าเขาไม่ได้บอกว่าห้ามเดินทางไปสหรัฐ แต่ว่าเจ้าหน้าที่ตมยุคทรัมป์เนี่ยจะเลือกปฏิบัติและเข้มงวดเป็นพิเศษ คราวนี้ไอ้ประเด็นคำเตือนรอบล่าสุดเนี่ยมันเป็นคำเตือนเพราะว่านโยบายของรัฐบาลทรัมป์เนี่ยมันดูไม่เป็นมิตรเหลือเกินกับบุคคลข้ามเพศ โดยเหมือนกับตั้งใจ อย่าลืมนะฮะ ผมลงรายละเอียดในเรื่องนี้ ทรัมป์เนี่ยได้mandate เข้ามาให้แก้ไขเกี่ยวกับเรื่องการแข่งขันกีฬาของบุคคลข้ามเพศ เพราะว่าคนอเมริกันมากกว่าเกินกว่ากึ่งหนึ่งเนี่ยแสดงจุดยืนชัดเจนเรื่องนี้ว่าถ้าเกิดเป็นบุคคลข้ามเพศแล้วก็เป็น สตรีข้ามเพศก็คือเคยเป็นผู้ชาย นะครับ อยู่ในช่วงระยะเวลาในการปรับเปลี่ยนฮอร์โมน หรือ ยังไม่ได้มีการผ่าตัด หรือเป็นกรณีซึ่งมีการผ่าตัดแปลงเพศแล้ว แต่ว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่ได้ใช้ชีวิตในช่วงวัยอายุ 10 อายุตอนเป็นวัยรุ่นอะช่วง teenage นะตอนนั้นเป็นมีฮอร์โมนเพศชายครบอะไรเงี้ย แล้วก็จะมาแข่งขันกีฬาพอบรรลุนิติภาวะแล้วในฐานะสุภาพสตรีเนี่ย คำสั่งของทรัมป์เนี่ยคำสั่งของทรัมป์ซึ่งมาตามสิ่งที่หาเสียงไว้เลยก็คือห้ามแข่งขัน กับผู้หญิงซึ่งมีเพศสภาพเป็นสตรีมาโดยกำเนิด ในกรณีที่ถ้าเป็นบุคคลข้ามเพศ คือมันเฉพาะเจาะจงมาก คือมันเป็นคำสั่งซึ่งเลือกปฏิบัติโดยเฉพาะเจาะจง แต่ว่า มันทำ บนข้ออ้างว่าเพื่อให้ปกป้องการแข่งขันกีฬาของผู้หญิง ให้ปราศจากการถูก สร้างความได้เปรียบ เป็นพิเศษด้วย ศักยภาพร่างกายของผู้ชายโดยกำเนิด จริงๆ แล้วนโยบายซึ่งทรัมป์สามารถมีต่อทรานส์ ซึ่งเป็นการเลือกปฏิบัติเนี่ยมันมีได้แค่เรื่องนั้น ถ้าเอาตามที่หาเสียงนะฮะ แต่ปรากฏว่าอย่างที่ผมบอกก็คือว่าพอเขาเข้ามาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยเขาก็สั่งการให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยไล่ทุกคนซึ่งเป็นบุคคลข้ามเพศออก จากกระทรวงนะฮะไม่ใช่จากเหล่าทัพนะจากกระทรวง คือหมดคือคุณทำงานออฟฟิศ อยู่อะไรเงี้ยคุณก็โดนไล่ออกด้วยนะฮะเป็นลูกจ้างคุณก็โดนไล่ออกด้วย อันนี้เป็นการละเมิดสิทธิ ขั้นพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญเลย เพราะว่า จริง ๆ แล้วทุกคนมีสิทธิ์อย่างเท่าเทียมกันต่อหน้ากฎหมาย แล้วก็มีการร้องเรียนในกระบวนการยุติธรรมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีคำสั่งจากผู้พิพากษาในระดับศาลรัฐบาลกลาง ซึ่งเป็นศาล Federal Court ซึ่งผู้พิพากษาคนนั้นเป็นคนเชื้อสายเอเชียนอเมริกัน แต่งตั้งทิ้งไว้โดยบารักโอบามา เป็นผู้พิพากษาที่ดีมาก แล้วเขาก็วินิจฉัยออกมาว่าคำสั่งที่มีการไล่บุคคลข้ามเพศออก เป็นคำสั่งในกระทรวงกลาโหมโดยพีท เฮกเซธนะฮะอดีตพิธีกร Fox เนี่ยแหละ ที่ทรัมป์ตั้งเนี่ย แล้วเป็นคำสั่งซึ่งเป็นการละเมิด สิทธิของพลเมือง เป็นคำสั่งที่ขัดต่อกฎหมายแล้วก็รัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นผู้พิพากษาในศาล Federal เขาก็สั่งให้บุคคลข้ามเพศสามารถกลับไปทำงานในกระทรวงกลาโหมได้เหมือนเดิม คราวนี้ทรัมป์ก็มีนโยบายที่ไม่ฟังผู้พิพากษา เพราะฉะนั้นจนถึงบัดนี้เนี่ยบุคคลข้ามเพศซึ่งโดนไล่ออกเนี่ย ก็ยังไม่สามารถกลับไปทำงานในกระทรวงกลาโหมได้เหมือนเดิมได้ เพราะว่าฝ่ายซึ่งบังคับใช้กฎหมายเนี่ยเป็นฝ่ายซึ่งละเมิดกฎหมายเสียเอง คราวนี้คุณจะมีกลไกอะไรไปบังคับให้ฝ่ายซึ่งบังคับใช้กฎหมาย ซึ่งละเมิดกฎหมายเสียเองเนี่ยทำตามกฎหมายไหม คำตอบคือไม่มี เพราะว่าผู้พิพากษาเป็นเพียงผู้พิพากษา ผู้พิพากษาไม่มีตำรวจ FBI นะเพราะฉะนั้นณเวลานี้ก็เป็นปัญหาอยู่ แต่ว่าเมื่อแสดงทัศนคติออกมาชัดเจนว่าพร้อมละเมิดสิทธิบุคคลข้ามเพศเนี่ย Trump's transgender rights rollback เนี่ย prompt allies to adjust travel warning นะฮะแล้วมันก็มีกรณีของผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น Hunter Schafer ใช่ไหมฮะ Hunter Schafer เนี่ยเป็นดาราดังจาก Euphoria และ Hunter Schafer เองเนี่ยเป็นบุคคลข้ามเพศนะฮะเป็น trans actress แล้วประเด็นก็คืออย่างนี้ก็คือเธอมีหนังสือเดินทาง แล้วก็หนังสือเดินทางของเธอเนี่ยก็ ระบุชัดเจนเลยว่าเธอมีเพศสภาพ ตามเพศสภาพกำเนิด ไม่ใช่ตามเพศสภาพใหม่ เพศสภาพตามกำเนิด เพศสภาพผมพูดถึงว่า physical outer appearance นะฮะ อันนี้เป็นศัพท์อย่างเป็นทางการทางเทคนิค ก็คือเป็น ร่างกายภายนอกนะฮะ ไม่ได้ประเด็นเรื่องของ มโนสำนึกภายในนะฮะอันนั้นคนละเรื่องกันนะผมพูดถึงว่าร่างกายภายนอกเนี่ยเพศสภาพภายนอกเนี่ย เป็น male gender มาโดยกำเนิด เพราะฉะนั้นเธอก็ถึงแม้ว่าเธอเป็น trans เธอเป็นสุภาพสตรีแล้ว เธอดังมาจาก Euphoria เป็น trans actress ที่มีชื่อเสียงนะฮะ แล้วก็ แต่ว่าประเด็นคือว่า เธอก็ไม่พอใจว่าเฮ้ยทำไมกระทรวงต่างประเทศสหรัฐเนี่ย บังคับให้ เธอเขียนในหนังสือเดินทาง คือเขียนให้เธอเลยพูดง่ายๆว่าเธอเป็นเพศชาย เพราะฉะนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้คราวนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่านโยบายของรัฐบาลทรัมป์เรื่องพวกนี้มันมีอะไรมากไปกว่าที่สั่งการมา แต่เท่าที่สั่งการมาเท่าที่ผมทราบก็มีแค่นี้ แต่ว่าเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสหราชอาณาจักรอังกฤษเยอรมันพวกนี้เขาก็จะออกคำเตือนแล้วว่าถ้าเป็นบุคคลข้ามเพศเนี่ยก็เตรียมรับมือกับการโดนคุกคามหรือเปล่าเอาจริงๆแล้วเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้ให้รับไฟเขียวให้คุกคามอะไร นะแต่ว่ามันแค่มีนโยบายของการทำหนังสือเดินทางว่าจะต้องระบุเพศสภาพตามเพศสภาพโดยกำเนิด ซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้แปลว่าจะมีการเลือกปฏิบัติในทางที่สมมติว่าคุณเป็นบุคคลข้ามเพศบินเข้าสหรัฐแล้วเขาจะกักคุณนะเขาอันนั้นไม่ใช่นโยบาย แต่ว่าประเด็นก็คือว่า มันมาถึงจุดที่มิตรประเทศของสหรัฐเนี่ยเขาไม่ไว้วางใจ ว่ารอบหน้าตม.ของสหรัฐเนี่ยจะลุแก่อำนาจด้วยวิธีการใด คือเมื่อก่อนเนี่ยมันพอมีเหตุมีผลสมมุติว่าผมบินจากเมืองไทยอ่ะ แล้วผมแบกกระเป๋าไปใหญ่ๆอ่ะเจ้าหน้าที่ซึ่งเขาลากหมาอาเซเชียนมาเนี่ย เขาก็จะเอาหมาอาเซเชียนมาดมกระเป๋าของผมซึ่งขนจากเมืองไทยเพราะว่าเมืองไทยมีชื่อเสียงในโด่งดังมาก ในการส่งออกเฮโรอีน แล้วมันก็เป็นช่วงก่อนที่ผมไปเรียนหนังสือที่นู่นพอดีเพราะฉะนั้น เวลาหมาอาเซเชียนมันมาดมไอ้กระเป๋าที่ผมแบกไปเนี่ยด้วยความเชื่อมันคิดว่าผมขนยาไปใช่ไหม คราวนี้ไอ้บังเอิญไอ้ยุคนั้นเนี่ยมันก็มีคนไทยซึ่งขนยาเสพติดไปอเมริกาค้าขายจริงๆไง ผมก็เลยซวยเพราะว่าทุกครั้งที่ไปผมกลัวหมาไง แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยผมคิดว่านี่เป็นหนึ่งในเหตุผลด้วยซ้ำไปที่ทำให้ประสบการณ์ในการไปสหรัฐของผมทุกครั้งเนี่ยมันเหมือนกับว่าผมต้องหวาดระแวงว่าไอ้สุนัขซึ่งดมยาเสพติดเนี่ยมันจะเดินวนเข้ามาที่ผมยังจำได้เลยผมบินเข้าเมืองซีแอตเทิล และสุนัขพันธุ์อัลเซเชียนตัวเบ้อเริ่มเนี่ยนะฮะ ตำรวจมันก็จะจูงมาแล้วก็ ดมกระเป๋าอะ ดมกระเป๋าแล้วก็เสร็จแล้วอ่ะ มันก็ไม่มีอะไรเพราะว่าผมก็มีแค่เสื้อผ้าใช่ไหม แต่ประเด็นก็คือว่าตอนนี้กลายเป็นว่าไอ้ คนซึ่งอาจจะต้องระวังอ่ะคือไม่ใช่เดินทางจากประเทศอย่างประเทศไทยอ่ะ แต่ว่าคนซึ่งจะต้องระวังแล้วก็ เตรียมรับมือคือ กลุ่มประเทศหรือกลุ่มคนซึ่ง รัฐบาลทรัมป์เนี่ยมีความเหมือนกับเคืองเคืองไม่ค่อยชอบ กลายเป็นว่าทรัมป์ตอนนี้เคืองเคืองไม่ค่อยชอบรัฐบาล แคนาดารัฐบาลเม็กซิโกรัฐบาลอังกฤษเยอรมันฝรั่งเศสรัฐบาลของมิตรประเทศอะไรเงี้ย คือกลายเป็นว่าตอนนี้ถ้าบินจากรัสเซียเข้าสหรัฐอาจจะไม่ค่อยตรวจ